ก็เอาออกมารักษาตั้งลงมาสนามตรงนั้นเลยนะครับถ้าตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
ตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
ตั้ง
โอ้
นั้นก็
โอ้
พอ
ช่วยกรุณาทำความเข้าใจแล้วก็เลิกเอากูไปเปรียบเทียบการเมืองสักที เปรียบเทียบกับรัฐบาลคุณมองศักยภาพดิฉันเนี่ย ดิฉันไม่ถึงขั้นนั้นนะคะดิฉันเป็นแม่ค้าธรรมดาดิฉันตัวคนเดียวดิฉันไม่ได้มีทีมงานที่จัดการเรื่อง ราวต่างๆเอามา สุมรวมและจัดการบริหารระดับประเทศได้ดิฉันแค่คืนความสุขแล้วก็ตอบแทนบุญคุณสังคมที่ยกย่องที่ชื่นชมที่ให้ความสนใจฉันแค่ทำคอนเทนต์ให้มันเป็นบวกในขณะที่บ้านเราตอนนี้มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นลบกรุณาอย่าเอาดิฉันไปเปรียบเทียบนะคะ ขอร้องเลยนะคะฉันขอพูดถึงคุณโทนี่หน่อยนะคะ คุณโทนี่ที่ฉันหมายถึงก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะพูดถึงดิฉันเมื่อเมื่อคืนดิฉันไม่ทราบนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ไปเล่นโซเชียลอะไรดิฉันไม่ว่างดิฉันทำงานดิฉันทำบุญมีคนส่งคลิปมาให้ดิฉันเยอะมากบอกว่าคุณทักษิณพูดถึงดิฉันดิฉันขอพูดหน่อยนะคะท่านอยู่ข้างนอกประเทศท่านจะพูดอะไรก็ได้แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ ได้โปรดอย่าลากดิฉันไปเกี่ยวข้องนะคะ กราบขอร้อง ทุกๆคนหรือทุกๆสื่อทุกๆทีมงานดิฉันยังอยากทำบุญต่ออย่าให้ดิฉันซวยเลยค่ะท่านพูดทีนึงอีกฝั่งนึงก็ด่าดิฉันดิฉันรู้เรื่องไหมคะอีกฝั่งนึงพูดอีกทีนึงอ้าวอีดอกด่ากูอีกกูรู้เรื่องไหมกูถามกูยืนขายปลาร้าอยู่งกๆเนี่ยต้องมาโดนด่าไหมมันใช่เรื่องไหมมันสมกับที่กูทำไหมกูทำความดีกูต้องมาโดนด่าไหมเพียงเพราะว่ามึงพูดดิฉันอยากอยู่ในประเทศนะคะฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศฉันอยากอยู่ต่อค่ะดิฉันอยากทำความดีต่อดิฉันดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะขอความกรุณานะคะเลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนมนะคะอย่าแปลอย่าแปลเจตนาดิฉันผิด ขอบพระคุณค่ะ ปลาร้าขึ้นลูก รหัสขึ้นลูก